โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ ManueL นะครับ ก็วันนี้นะครับผมไม่ได้มาเล่นนะครับ วันนี้เราจะมาดูลุงศิลานครนะครับ เดินเกมคิวเลน offlane กันครับผม อ่า หลายคนเนี่ยอาจจะเห็นคลิปเอ่อพวก Aya Tara ใช่ไหม เห็นกันแบบจนเบื่อนะครับผม เออ วันนี้ผมจะมาขี่ลุงศิลานครนะครับ แบบให้ดูกันเต็มๆเลยนะครับ ว่าลุงแกหาเงินยังไง เดินเกมยังไงครับผม ก็ก่อนที่จะเข้าไปรับชมนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับผม โอเค คลิปนี้นะครับเป็นคลิปอ่าโหมดธรรมดานะ ไม่ใช่โหมดแรงนะครับ เพราะว่าบอกกับเพื่อนในทีมนะครับ ว่าจะขี่หัวคิวเลนตลอดเลยนะ ถ้าโหมดแรงเนี่ยมันจะแบบเอ่อไม่ Aya จะหลุดยากนะครับ แล้วก็ถ้าขี่หัวคิวเลนตลอดเนี่ยมันสงสาร carry อะเนาะไม่มีใครไปดูอะเนาะเป็น Aya roam นะครับ จะได้ไม่ดูดตังลุงศิลานะครับผม อยากเห็นนะครับว่าแกชนเลนกับ offlane เนี่ยแกเล่นยังไงนะครับอ๋อทอนมาอะไรเนี่ย ต้องสลับแล้วล่ะ ต้องชนกับ offlane นะ นี่เขาบอกสลับแล้วนะครับ เกมนี้ผมเอา sprint มาให้ลุงเลยนะ แบบ อ่าฆ่าไม่ได้ก็กด sprint ช่วยนะครับ ประมาณนี้นะเฮ้ยผมกด sprint เลยแล้วกัน จะได้สลับไวๆนะครับ นี่ก็ลุงศิลานครตัวจริงนะครับผม ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับผม คลิปนี้ก็กว่าจะติดต่อลุงได้นะ โอเค ไปล่างนะครับ แต่เล่น Aya นี่แบบมุมมองมันกว้างมากเลยนะครับเนี่ย คล้ายๆตอนดีแลกกำลังฉีด ulti อะเนาะ เฮ้ย โอ้โห ผมไม่มีล้างเลยดิ ก็เป็นเอลสูเม็ดส้มนะคนนี้ กดมาสี่คนนะครับผม ก็ชิวๆอะเนาะหมดธรรมดา แต่แบบ เออ เราก็จะมาดูลุงศิลานะครับว่าหาเงินยังไงนะ เพราะผมเล่นกับแกเนี่ย แกหาเงินเก่งมากนะครับ แบบหาเงินทีแบบทิ้งห่างกับทีมแบบพันสองพันอย่างนี้เลยนะ เกมนี้ก็จะได้มาดูกันแบบช็อตไหลแบบสี่ห้าตัวอะไรเงี้ย เออ เหมือนว่าข้างบนจะมีประเด็นนะครับผม เอาแล้ว ตอนนี้กำลังไปปิดนะครับ จังหวะนี้ ไง ทอนแตก เรียบร้อย ฮาจิ ฮาจิ เรียบร้อย double kill ไปดิ อ้าว เตี๋ยว อย่างนี้เตี๋ยว รอดไหมเพื่อน โอ้โห ไม่รอดนะ เออ เรียบร้อย โห triple kill แล้วครับผม สองนาที triple kill อ่ะ เอาเรื่องเกิน ทอนแตกนะ ทอนแตกนะ เอ้า โอ้โห ผมกดลงตอนไหนเนี่ย เออ ขวนหลังชึบชับชึบชับนะ ไปแล้วทอน เรียบร้อย ยืนวาร์ปอย่างนั้นก็เสร็จสิ เฮ้ย โอ้โห โดนป้อมตี ทู damage เรียบร้อย โอ้ ลุงตายนะครับผม โอเค อันนี้เราทำอะไรต่อดี เดี๋ยวรอลุงเกิดแล้วกันนะ เฮ้ย โอ้โห อย่างนี้ผมตายอะเนี่ย เพิ่มเป็นอมตะเนาะ โอเค รอดนะครับผม อ่า ลุงเกิดแล้ว ขี่หัวต่อนะครับ นี่ก็แบบไม่ได้ซีเรียสอะไรมากนะ คอนเทนต์ขำๆนะครับผม นี้ก็เขากำลังไปล่างนะครับ ก็เป็นไวโอป่าเนาะ แบบชิวจัดอะดับตัว เอาแล้วครับ ผมติ๊กบอกกันนะ แบบอันติพร้อมแล้วอะไรเงี้ย เอาเรื่องเอาหรือเปล่า โห เลนบน เลนบนโดนยับเลยนะ เฮ้ย เออ มันบั๊กอะไรวะนะ นี่เงิน สองพันหก นะครับเพื่อนๆ ลุงศิลาเงิน สองพันหก นะ ห่างกับคนในทีมตั้งแบบ สองพัน เลยนะ เยอะมาก เฮ้ย โอ้โห ไวโอโดนนะ ยังไงครับ ยังไงจังหวะนี้ อ่า ไปเคลียร์คีป ตามสูตร ตามสูตร ก็โอเค อันนี้ก็ได้เป็นอ่าไอเทมล้างนะครับผม เอาแล้วทอนเพื่อน โอ้อันนี้ก็แบบต่อต่อนะ ทาจินี้แบบต้องรอมีของหน่อยนะครับ ถึงจะขวนเข้านะ ตัวมันค่อนข้างที่จะหนานะครับ เป็นตัวที่แบบ auto ban ใน rank เลยนะครับ เพราะว่าค้ำไฟได้โคตรนานอะ เอลสูรอดไหมเพื่อน ไม่น่ารอด โอเคก็ ส่วนมากเนี่ย ถ้าไม่บวกเนี่ย ลุงเขาจะแยกหาตังค์นะครับ เขาจะไม่ค่อยปล่อย wave นะ แบบ creep ทุกตัวสำคัญนะครับ ก็ไม่แปลกเราที่จะรวยนะครับ เพราะว่าอ่าน timing wave ดีมากนะ เฮ้ยแล้วอย่างนี้รอดไหมเนี่ย ต้องรอดสิ ต้องรอดสิโอ้ยเกือบแตก โอเค ถือว่ารอดนะ ผมใส่เกราะให้อยู่นะครับ เออแต่แต่แบบอาญาเนี่ย patch เนี้ยขี่พวก assassin mage เนี้ยเราจะให้เกราะกับเพื่อนเยอะนะครับ ถ้าขี่พวกแท้งเนี่ยเราจะได้ให้เกราะเพื่อนน้อยนะครับ ประมาณนี้นะคร่าวๆ ผมก็ไม่ได้รู้ลึกอะไรมากนะครับอาญาเพราะไม่ค่อยได้เล่นนะ เรียกว่าไม่ได้เล่นเลยดีกว่า ใน rank นี่ไม่ได้จับเลยนะครับ ส่วนมากก็แบบเล่นพวก carry อะไรอย่างนี้นะ โอ้ยเลนล่าง เลือดโคตร low เลย เอาเด็กต้า เฮ้ย ตายไหมโหเขา ulti นะ เฮ้ย จุ๊บเรียบร้อย อ่า ผิวจัด ผิวจัด อุ้ย อย่างนี้เยอะนะเนี่ย เคแตก เฮ้ย ลุงตายยากเกิน อ้าว โห โดน เตี่ยวแช่นะครับผม เฮ้ย แต่แบบ ช็อตแบบเลื้อยเลื้อยนี่แบบตายยากอะ เออ ทาจิ ulti อะนะ อืม สามหนึ่งยังไงครับ จังหวะนี้ เรียบร้อย เฮ้ย ไม่ใช่สามหนึ่งนี่ รวมผมด้วยก็เป็นสี่นะ ไม่ลุม ไม่ตายก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วแหละ เด็กต้าโอ้ยเขามาสองอ่ะน่ะ เฮ้ย ลุงใส่อย่างเดียวเลยวะ เอาวะ เอาวะ เรียบร้อย แตก เอาเรื่องจัด เอาแล้วเด็กต้า ผมมีล้างอยู่นะ เดี๋ยวแบบโดนแช่แกก็กดให้เลยนะครับผม โอเคได้ตัดเลือดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ ค่อนข้างแบบ ฟูนะ ก็แบบใส่ได้ทุกตัวนะ ผมมีตัดเลือดช่วยลุงนะครับผม เฮ้ย ทาชิอันตีนะ เดี๋ยวเดี๋ยวรอ เอาแล้วครับ ล้วงหลังนะครับ จังหวะนี้ เอาเฮ้ย โอ้โห เตี๋ยวแช่ โอเค ผมมีล้างอยู่นะ เรียบร้อย เด็กต้า แตกแน่นอน เพราะอันตีไปแล้ว เรียบร้อย ซิน ยังไงซิน เรียบร้อย ไวเกิน อ่า เตี๋ยวอย่างนี้ รอดหรือเปล่า เฮ้ย โอ้โห ชิบหายแล้ว โดนแช่ ช่วยด้วยเพื่อน ช่วยด้วย ผมจะตายแล้ว วิ่งหนีก่อน โอเค ดีนะ ขี่เอลสูทันนะครับ เมื่อกี้แบบลุงศิลาโดนแช่นะ แล้วแบบคอนยิงแรงนะครับ ช่วงแบบกลางๆเกมนะ ไม่มีล้างอ่ะ ก็ช่วยลุงไม่ได้นะครับผม อ่า ก็มารีนะครับ เดี๋ยวรอลุงเกิดแล้วเดี๋ยวขี่ลุงต่อนะ รอรอ โอเค เกิดแล้ว Aya นี่แบบชิลมากนะครับ แบบขี่พวกตัวตายยากๆเนี่ย แทบไม่ต้องลงเลยนะครับ แบบคอยกด skill ulti แบบ skill หนึ่งช่วยเพื่อนนะ เพิ่มโล่อะไรอย่างเงี้ย เอาแล้ว ซินเตรียมตัว หลังขาดเรียบร้อย ทาจิยังไงทาจิ โห เริ่มแรงแล้วนะ ทาจิ เริ่มฟันเข้าแล้วนะ จึ๊บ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  โอเค กดสปินให้นะครับผม อ่า ผมอันติพร้อมแล้วนะ พร้อมบวกอะ พร้อมบวก อ่า ตีเลย พอแตกเรียบร้อย หนึ่งตัว ยังไงครับ เด็กต้า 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 เรียบร้อย เอาเรื่องเกิน ขวนไม่กี่ทีเองนะ แบบตายนะครับ อ่า ทาจิอย่างนี้ เรียบร้อยนะ ทาจิ โดนปิดไว้แล้ว ปุ่ม เรียบร้อย เออ โอ้โห เขาคิวไปสิบเอ็ดตัวนะครับ ลุงศิลา เอาเรื่องจัดอะ มหาเทพคิวเลนออฟเลนนะครับ ผมว่าแบบที่เล่นมาเนี่ยลุงเก่งสุดแล้ว อันนี้ไม่ได้อวยนะครับ ก็ ผมเอาลุงมาออกหลายๆคลิปแล้วนะครับ ก็ไปย้อนดูกันได้ครับสำหรับความโหดของลุงแกนะครับผม เดี๋ยวผมว่าจะไปปล่อย dark นะ เพราะตอนมันขึ้นมันปล่อยไม่ได้นะครับ อุ้ย โอ้โห แรงเกิน โอ้โห เมื่อกี้ซินแบบยังไม่ได้ทันกด เอ่อ แลกเลือดเลยนะครับ หลับไปแล้วนะครับ อ่า โอเค ไป dark ละ ไปลุย อ่า เด็กต้าลองของนะ <laughs> โอ้โห เด็กต้ากด ulti หรือยังครับนั่น เมื่อกี้ จบเลยเหรอ โอ้โห เกมไวจัดนะครับ สิบเอ็ด นาทีเอง ของจริง เออ ฝ่ายตรงข้ามแบบ ทักมาแล้วนะ เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เหมือนเมื่อกี้ลุงแกจะเข้าไปในบ้านเลยนะครับผม เข้าบ่ออะไรเงี้ย อ่า ผมกดแบบ โห รอดได้ไงวะเนี่ย ดีนะเมื่อกี้ผมกดเกาะให้นะครับ แบบจังหวะชบชาร์ปเนี่ยแบบ เพื่อนตามแทบไม่ทันเลยนะครับ เอาแล้วซิน ปึกปึก <laughs> นี่ไง ปึก เรียบร้อย โอ้โห เหลือเมกาคิว โห เอาเรื่องจัดนะครับ ดูดิ เอาละ เดี๋ยวเตรียมตัวหลังขาดทาจิ ตีแล้ว หุยหุยหุยโห ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ กระชึบเรียบร้อย โอ้โห เอาจัดนะครับ ดูดิ คาบงคาบ้านนะครับ ตายไปหมดละห้าตัว แบบจังหวะแกแบบเข้าไปต่อแล้วก็อันติ แล้วก็เข้าไปใหม่นะครับ ฆ่าได้ก็ไหลต่อนะ โอ้โห แน่นอนจริงๆนะครับ มา ก็จบลงกันไปแล้วนะครับผม เหมือนมันแลดูง่ายหมดเลยนะ ตัวเราเนี่ยค่อนข้างแบบที่จะเสียเปรียบนะครับ เอาเอาตรงๆเลยนะ แครี่ก็ไม่ได้ไปแก๊งนะครับ แต่มันก็เป็นเอลสูเนาะ มันก็เลยยืนคนเดียวได้นะครับ แต่แบบซีซีฝั่งนู้นน่ะดีกว่าเราเยอะเลยนะครับ เพราะว่ามีเตี่ยวแล้วก็ทาจินะครับ แต่ฝั่งเรามีเทพไง อืม ก็เห็นปะสิบหกนะครับ ค่าสิบหกตัวเลยนะ เอาเรื่องจัดเลย โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ กับการ ขี่หัวลุงศิลานะ อาญานะ เป็นตัวที่ ค่อนข้างที่จะเล่น เอ่อ ง่ายนะครับ แทบไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ เมื่ออยู่บนหัวเพื่อนนะ ก็ไม่แปลกนะครับ ที่จะโดนแบนแล้วก็เจอบ่อยนะครับ เพราะว่า late game เนี่ย พลังเวทมันแรงมากนะครับ แถมยังมีใบอีกนะ โอเคก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะเป็นกำลังใจในการทำคลิปมากเลยนะครับ โอเคก็คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ